สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ แล้วเขาไปค้นอะไร เฮ้ยนี่เห็นไหม นี่คือเบื้องหลังเรา <laughs> ตายละชีวิต
ครับตอนนี้ฮะ
<laughs> เรา
ก็ตามสไตล์ฮะพอดีว่าเราต้องมาเรียนต่อ
ใช่ครับ เราไม่มีเวลาว่างครับนี่ขนาดไม่มีเวลาว่างเนี่ยเปิด
ทำงาน ไม่มีเวลาในการ
PS4 รอกันแล้ว
เพิ่งมาแก้ตัวเมื่อ1 ปีให้หลังจากที่หายตัวไป
เขาบอกพี่ไม่ทำแล้วเหรอ ถูกต้องครับไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วฮะ
ครับจะไปแนวใหม่กันแล้วครับ นะตอนนี้เห็นไหมครับ เราเตรียมการกันอย่าง นี่อยู่กัน3คนจะมีใครบ้างเนี่ย
มีหนึ่งสองสาม
มี1 2 3ถูกต้องเนี่ย
เออตามนั้นแหละ
แล้วก็ 3 2 1
นั่นแหละ <laughs> ตายแล้วเราจะมาบอกลาคุณผู้ชมกันใช่ไหมว่า เราจะไม่ทำแนวนี้แล้วนะครับ เราจะลาก่อนแล้วครับ
จริงๆเราควรจะรีบบอกตั้งแต่เมื่อ1 ปีที่แล้วแต่ด้วย
เขาคงแต่หลายคนก็คงคิดแล้วล่ะว่าหายไปขนาดนี้คงไม่อยู่แล้วล่ะ
แต่เราขอไปมาลาไหว้สักนิดนึง
มันเกิดจากเหตุเมื่อปีที่แล้วมันเป็นช่วงอะไรนะที่พิธีกรสองคนอยู่ประมาณม.6 กันพอดี
ครับ
เป็นช่วงที่
เรียนต่อ
ยุ่งชิบหายวายป่วง
ครับ
เลยไม่ได้มาบอกลาใครเลย
นั่นแหละครับ
นี่ดูท่าเสียงจะเปลี่ยนด้วยใช่ไหมเนี่ย
เสียงเปลี่ยนดูเรากันแบบว่านะฮะ ก็เลยนั่ง เรียนเรื่องเรียนต่ออะไรครับ แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้บัตรโรงหนังจากพี่เอกเลย จริง
เออทัวร์เขาอีกเหรอ
คือส่งเมลไปแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ส่งมาสักที บอกเอาที่อยู่ไปแล้วด้วย เอ๊ะ ยังไง
โอเคผมว่าบัตรลงหนังเขาคงหมดอายุไปนานแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วอะ
มันตั้งแต่นี่ EP เท่าไหร่แล้ว หยุดจนเขาเลิกจนเขากลับมาทำอีกรอบแล้ว
ก็เกือบ2 ปีอะ
นะตอนนี้ก็2นาทีแล้ว นะ ไม่อยากอะไรมากก็ ครับ ไว้ติดตามแนวใหม่นะเดี๋ยวจะ พูดว่ากันอีกทีว่าจะไปโผล่ในแฟนเพจเนี่ยทำแฟนเพจใหม่ด้วย
จะ ไม่แล้วคือจะทิ้งแนวนี้ไปอย่างนี้แล้วก็จะไม่บอกเขาหน่อยเหรอว่าเราจะไปไหนกันนี่คือจะปล่อยเขาเคว้งคว้างกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
เรายังเราเอาตรงๆไหม ยังไม่ตั้งชื่อ channel เลย channel ยังไม่ได้สร้างเลย
กองเอียง
ไม่เป็นไร กล้องไม่มีปัญหากล้องถ่ายนี่ไปถ่ายเครื่องครัวไป
ก็ยังไงก็ขอรอติดตามในแฟนเพจเอาแล้วกันนะว่าจะมีอัปเดตตอนไหน
ครับ ครับ เผื่อๆจะมีสมาชิกใหม่ไปจะไม่ได้มีแค่3คนเนี่ย
ไม่แน่
และซาโตชิก็
เขาไปทวีปใหม่แล้ว
<laughs> เขาไปทวีปใหม่แล้วครับ ตอนนี้เรา
เราก็อยู่ทวีปใหม่กันไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ทวีปใหม่ เราไม่ได้ อยู่ในโลกนี้เราอยู่กันในความเป็นจริงแล้ว นี่เห็นไหมครับ อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเนี่ย C4 มันเปิด ถ่ายไม่ได้อะไม่มี capture card อะ ไม่มีตังค์อะคุณผู้ชมส่งตังค์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวให้เลขบัญชีไว้ในคลิป
ยังจะไปหวังให้เขาส่งตังค์มาให้อีกเนาะ
ยังมีคนดูก็บุญแล้วเว้ย
ทำเป็นโดเนทนะ
โดเนทไป เดี๋ยวไปเปิดโดเนทไว้โอเคครับ ไว้ติดตามกันแนวใหม่ครับ ส่วนวันนี้ก็ ลาก่อนแนวนี้ครับ
อวยพรให้ไม่ตายจากงานด้วย
ครับอวยพรนะฮะผมจะต้องขอให้รอดชีวิตไปให้ได้ <laughs> ลาก่อนฮะสวัสดีครับ
ครับ โชคดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปเล่นเกมต่อไหม
บาย
ปากบอกนี่นะปากบอกยุ่งนะเล่นเกมต่อ <laughs> เนี่ยเปิดรอเนี่ยไปแล้วบาย คลิปไม่ยอมหยุดเลยว่ะ
อัดอัดเรื่อยๆด้วย
อ่านเรื่อยๆเลย